สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับ ตอนนี้อยู่กับ Last 11 นะครับ วันนี้ผมทำ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นปัดจอนะครับ ต้องรู้สิ่งนี้ก่อนที่จะไปปัดจริงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอ ขอบคุณอาจารย์เดชของเรานะครับ DETPIM นะครับ ก็แกทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คลิปสอนปัดจอแบบ แชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็ เนื่องจากผมเนี่ยติดตามช่องแกมาสักพักแล้วก็ ศึกษาดูวิธีการเล่นแล้วก็ พยายามจดจำ ทุกๆอย่างที่แกสอนนะครับ ที่แกเล่นให้ดูนะ แล้วก็สังเกตอันนึงก็คือเรื่องของการปัดจอนะครับ ซึ่งแกเริ่มปัดจอมาน่าจะประมาณ 3 เดือนนะน่าจะประมาณ3 เดือนแล้วที่แกปัดจอมานะครับ ก็ สังเกตเลยนะว่าการปัดจอของแกเนี่ย มันมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นผลได้ตลอดเวลานะครับ ก็คือโคตรเร็วนะครับ เร็วมากนะครับ ทีนี้ คลิปที่แกสอนนะดีแล้วครับ โอเคแล้วครับ แต่ว่าผมจะขอมาขยายแล้วก็มาเจาะลึก ว่าไอ้วิธีการปัดจอเนี่ยมันมีกี่แบบ มัน ปัดแบบไหนได้บ้าง แล้วมันเลือกมุมยิงได้ไหม นี่สำคัญนะครับ วัยรุ่นปัดจอนะ ใครอยากจะรู้นะครับ ก่อนปัดจริงต้องดูคลิปนี้นะฮะ ถ้าเราพร้อมเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่รูปแบบการยิงในเกม FC Mobile นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 รูปแบบนะครับ ที่ผม สรุปมาให้นะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยจะมีลูกปั่นโค้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งโป้หรือโค้งก้อยนะครับไซโป้ไซก้อยนะ อันแบบที่ 2 คือยิงตรงครับ ยิงเต็มข้อเต็มแรงนะครับ แต่เราสามารถเลือกทิศทางได้ซ้ายขวานะ อันที่ 3 คือลูกโหม่ง อันที่ 4 คือลูกชิปข้ามหัวนะครับ วิธีการกดเอาวิธีการกดก่อน กดธรรมดาเนี่ยวิธีการยิงธรรมดา ลูกปั่นโค้งก็ยิงแล้วลากลงนะครับ มันก็จะปั่นโค้ง ทั้งไซโป้และไซก้อย แล้วแต่ทิศทางการหันของตัวละครนะครับ ว่ามันหันทางไหนมันจะยิงของมันเองนะครับ ลูกโหม่งก็ปกติกดโหม่งปกตินะครับ กดยิงปกติ ลูกชิปเนี่ยก็คือกดยิงปัดขึ้นนะครับ ก็น้ำหนักและทิศทางก็ เราก็ต้องปรับแต่งเอานะครับ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะใช้น้ำหนักประมาณไหน โอเค เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก่อนจะอธิบายเรื่องการยิงการปัดการเลือกมุมนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะกำหนดตำแหน่งอะไรตรงไหนเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็เอาอย่างนี้ เสาบนนะครับ ดูจากภาพมุมนี้นะครับ เนื่องจากผมปรับบุกไปจากซ้ายไปขวานะ เสาบนก็คือเสาด้านซ้ายของกองหน้านะครับ ผมเรียกว่าเป็นเสาหนึ่งแล้วกัน แล้วเสาด้านขวาของกองหน้าเนี่ย ผมให้เรียกว่าเป็นเสา2โอเคนะครับ เสา1กับเสา2นะ เสา1อยู่บนเสา2อยู่ล่างนะครับกำหนดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเวลาอธิบายจะได้เข้าใจกัน มาถึงส่วนสำคัญนะครับ รูปแบบการวาดนิ้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบเท่านั้นนะครับ ก็จะมีวาดแบบโค้งนะครับ กับวาดแบบตรงนะครับจากถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยมันจะเป็นกึ่งตรงแล้วกันจะมองว่าเป็นตรงนะคือเราต้องการถ้าโค้งเนี่ยเราต้องการเป็นลูกปั่นครับ แต่ถ้าลูกยิงปัดตรงเนี่ยมันจะเป็นลูกยิงตรง ยิงเต็มข้อนะฮะ ส่วนวิธีการปัดนะครับ ก็จะมีวิธีการปัดอยู่ 2 แบบ ปัดขึ้นกับปัดลง ตรงนี้จะเป็นจุดบ่งบอกว่าเราเลือกมุมไหนนะครับ เลือกเสาไหน ถ้าเลือกเสา1ให้ปัดขึ้น เลือกเสา2ให้ปัดลง จำแค่นี้ เสา1ปัดขึ้น เสา2ปัดลง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูตรงช่วงแรกใหม่นะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะอธิบายทีละช็อตทีละช็อตที่เกิดขึ้นในเกมว่าช็อตนี้ผมปัดยังไงเลือกมุมไหน ปัดโค้ง ปัดตรง ปัดลง ปัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันไปทีละช็อตนะ ช็อตนี้ปั่นโค้งที่เสา1นะครับ สังเกตที่เส้นเขียวนะครับ มันจะถูกวาดจากล่างขึ้นบนแล้วโค้งนะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นลูกปั่นโค้งเสา1ครับ ลูกนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อที่เสา1นะครับ ใช้วิธีการปัดขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการปั่นโค้งที่เสา2นะครับ วิธีการกดก็คือปัดลงเป็นเส้นโค้งนะครับ สังเกตเส้นสีเขียวที่หน้าจอดีนะ ช็อตนี้ก็จะเป็นการปั่นโค้งที่เสา2เหมือนกันนะครับ พยายามสังเกตเส้นเขียวนะครับ แล้วก็ วิธีการปลดกดก็คือ ปัดลงเป็นเส้นโค้งนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการปั่นโค้งไปที่เสา1นะครับ วิธีการกดก็คือ ปัดขึ้นเป็นเส้นโค้งนะครับ ถ้าโค้งมากก็จะ curve มาก ถ้าโค้งน้อยก็จะ curve น้อยนะครับ ตั้งใจดู ช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อไปที่เสา2นะครับ วิธีการกดก็คือ ปัดลงเป็นเส้นตรงนะครับ สังเกตเส้นเขียวดีๆนะ ช็อตนี้จะมี2จังหวะนะครับ ก็จะมีปั่นโค้งไปเสา2แล้วจังหวะที่2ก็คือจะปั่นโค้งไปที่เสา1นะครับ ตั้งใจดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการปั่นโค้งไปที่เสา2นะครับ ก็จะโค้งมากหน่อย ตั้งใจดูดีๆนะครับ โค้งไปเสา2คือปัดลงไปเส้นโค้งนะฮะ ช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อความแรงระดับกลางนะครับ ไปที่เสา2หมายถึงถ้ายิงไปเสา2ก็ต้องปัดลงเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่ารอบนี้ปัดสั้นนะครับ ความแรงจะเป็นระดับน่าจะระดับเอวนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการยิงปั่นไปที่เสา1นะครับ ความเบาเบาแบบลูกเลียดเลย แล้วก็บังเอิญติดไซก้อยพอดีนะครับ ก็สังเกตทิศทางของตัวละครแล้วกันว่ามันหันยังไงให้ติดไซก้อย ซึ่งผมก็ไม่ได้แม่นขนาดแบบปั่นตั้งใจไซก้อยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองดู ช็อตนี้จะเป็นการปั่นโค้งแบบจ๋าๆเลยนะครับ โค้งจัดๆเลย แต่ว่าโค้งไม่พอนะครับ ไม่เข้านะ ตั้งใจดูนะครับ โค้งไปเสา2ปัดลงเป็นเส้นโค้งนะฮะ ช็อตนี้จะเป็นยิงเต็มข้อไปที่เสา1นะครับ ปัดขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อไปที่เสา2นะครับ วิธีการยิงก็คือ ปัดลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่ามันโค้งนิดนึงนะ มันเลยติดไซก้อยนะครับ ตั้งใจดูนะ ช็อตนี้จะเป็นการปั่นโค้งยัดไปที่เสา2นะครับ ก็วิธีการยิงก็คือปัดลงเป็นเส้นโค้งนะครับ ช็อตนี้จะเป็นการยิงปั่นโค้งไปที่เสาหนึ่งนะครับวิธีการกดก็คือ ปัดขึ้นเป็นเส้นโค้งๆเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ ช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อไปที่เสาหนึ่งนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับแรงคือขึ้นเสียดคานเลยนะครับก็วิธีการกดแรงกดเบาก็คือความไวในการกดครับถ้าเราปัดไวจะแรงปัดช้าจะช้าจะไม่แรงนะครับจะความแรงจะระดับกลางนะครับ ดูภาพช้า ช็อตนี้นะครับซัดเต็มข้อไปที่เสา2นะฮะวิธีการกดก็คือปัดลงเป็นเส้นตรงนะครับ ดูภาพช้า ช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อไปที่เสา2นะครับแต่จากภาพจากมุมแล้วเนี่ยมุมที่นักเตะวิ่งหันไปเนี่ย มุมที่ควรยิงจริงๆมันต้องเป็นปั่นโค้งไปที่เสา1นะครับแต่ว่าผมลองเต็มข้อมาเสา2คือยิง cross over นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับว่ามันเป็นยังไงผมลองทำให้ดูนะ ช็อตนี้จะเป็นการเอี้ยวตัวปั่นโค้งไปที่เสา2นะครับวิธีการทำก็คือ ขยับอนาล็อกให้ตัวละครเราทิศทางมันเข้าเท้าขวาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกด นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับช็อตนี้จะเป็นการยิงเต็มข้อไปที่เสาหนึ่งนะครับก็ปัดขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับปัดเร็วก็จะแรงแรงมากเดี๋ยวไปดูภาพช้ากัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วัยรุ่นปัดจอนะครับ ต้องรู้สิ่งนี้ก่อนปัดจริงนะครับก็ วิธีการปัดหน้าจอนะเป็นวิธีที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับ ก็ ตอนแรกก็ยังงงๆว่าตกลงขึ้นหรือลงกันแน่นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูคลิปผม ย้อนไปย้อนมาดูจังหวะดีๆนะ ผมว่ามันจะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นครับแล้วก็จังหวะในการใช้งานเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าจังหวะไหนมันควรใช้จังหวะไหนไม่ควรใช้นะครับแล้วก็วิธีการปัดจอไม่ใช่วิธีที่ยิงเข้า 100% เอาบอกก่อนไม่ใช่ 100% แต่ว่ามันจะทำให้วิธีการเล่นของเรารวดเร็วขึ้นวิธีการคิดเร็วขึ้นนะครับ ใช้จังหวะฉวยโอกาสในการเล่นนะครับบางจังหวะใช้ลูกยิงปกติก็จะชัวร์กว่าก็มีนะครับ โอเคก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ชมมาถึงช่วงนี้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่ว่ามือใหม่หรือมือเก่านะครับใครที่รู้แล้วก็ข้ามไปใครไม่รู้แนะนำให้ดูทวนดูบ่อยๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แน่ๆนะครับผมว่าเป็นประโยชน์แน่ๆแหละเพราะผมก็ใช้อยู่แล้วก็กว่าจะค้นคว้ามาถึงขนาดนี้ได้ก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องนะก็ใช้เวลานานอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกัน